สวัสดีครับ หมอหมียินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้เริ่มพอมีเวลานะครับ กลับมาทำคลิป วันนี้ก็มี gadget มารีวิวอีกแล้วครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ Xiaomi Home Security นะครับ ตัวนี้เป็นตัว อ่า ทู เค นะครับ ที่เพิ่งออกมานะครับ ก็ของเดิมเนี่ยผมเคยซื้อมาแล้ว ตัวที่เป็นตัวเก่าอะครับ ตัวเก่าจะได้เหมือนได้แค่ Full เอช ดี อะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตัวใหม่ออกมา เราก็เลยมาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง และต่างจากตัวเก่ายังไงนะครับ ไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องอื่น ก็คือตัวนี้เนี่ยต่างจากตัวเดิมก็คือความละเอียดของภาพเนี่ยปรับจาก Full เอช ดี ขึ้นมาเป็น ทู เค แล้วครับ รูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ตัวนี้เขาเคลมว่าในที่แสงน้อยเนี่ยสามารถปรับภาพให้เป็นภาพสีตอนที่ว่าภาพแสงตอนภาวะแสงน้อยได้ครับ แล้วก็มีอินฟราเรดสามารถ เห็นภาพต่างๆในสภาวะที่ไม่มีแสงได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ทำได้เหมือนตัวเก่าก็คือสามารถหันตัวกล้องครับ แล้วก็สามารถสั่งการผ่านทางแอปพลิเคชันของ Xiaomi เนี่ยครับ ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย สามารถกดไมค์พูดถึงปลายทางได้เลยครับ แล้วก็อันนึงที่ปลื้มมากๆก็คือไอ้ตัวนี้แค่เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากนะครับ เมมที่รองรับได้สูงสุดก็คือ สามสิบสอง กิกนะครับ ก็ถ้าใครจะซื้อเมมมาเนี่ยก็ แนะนำว่าอย่าเกิน สามสิบสอง กิก แล้วก็อาจจะดู speed ให้เร็วนิดนึงนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ ไป ในกล่องก็มีแค่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีกล่องน่าจะเป็นอุปกรณ์ชาร์จนะครับ ก็มีคู่มืออันหนึ่ง อ่า เห็นแล้ว คู่มือ อันนี้น่าจะเป็นฐานไว้ยึดกับผนังนะครับ ก็จะมีพุกมาให้ด้วย แล้วก็ จะเป็นตัวไอ้นี่ครับ ตัวสาย ยู เอส บี นะครับ ที่ให้มาเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ to type to type ไหนวะ to micro ยู เอส บี ครับ ก็ยังเป็น micro ยู เอส บี ไม่ใช่ ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ ไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้หัวชาร์จมา คุณคุณว่าตัวเก่าจะให้ ให้หัวชาร์จมาด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะต้องลองเช็คข้อมูลดูอีกทีนึง แต่ตัวนี้ไม่ได้ให้หัวชาร์จมาด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบร่างมันก่อนนะครับว่าสรุปแล้วมันโอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวผมเชื่อมกับแอปของ Mi Home ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่า อันนี้ก็ผมต่อไฟแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนติดตั้งตอนแรกเนี่ย อ่า เขาแนะนำให้เอามือถือไว้ใกล้ๆอุปกรณ์ พอสแกนเจอปุ๊บ มันจะมีลิงก์ให้เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ใส่รหัสเข้า Wi-Fi เรียบร้อยปุ๊บ นะครับ การจะเชื่อมต่อกับน้องเนี่ย เขาก็จะมีวิธีให้สแกนนะครับ ก็คือเราเอามือถือสแกนจะมี อ่า เป็น serial number กับ คิว อาร์ code ตรงนี้ครับ อ่า สแกนก็ได้ หรือว่าถ้ามือถือเราโฟกัสไม่ติดอย่างของผมเนี่ยโฟกัสไม่ค่อยติด เพราะว่า คิว อาร์ code ค่อนข้างเล็ก ก็เราใช้วิธี อ่า ให้น้องเขาแจ้งเป็นรหัสได้ครับ ก็จะพูดเป็นตัวเลขรหัสสี่ตัว พอเรากดเข้าไปตามรหัสสี่ตัวนั้นนะครับ มันก็จะลิงก์กับแอปพลิเคชันของ Mi Home โดยอัตโนมัตินะครับ อีกอันนึงก็คือที่บอกว่าใส่ micro เอส ดี ได้เนี่ย สรุปใส่ยังไง ก็หลังจากเชื่อมต่อนะครับ ผมก็ อ่า หลังจากเชื่อมต่อเข้าแอป Mi Home นะครับ นี่ อ่า Mi Home แอปสีเขียวๆอันนี้นะครับ อ่า พอติดตั้งปุ๊บ เรา add กล้องเข้ามาแล้วปุ๊บ เราเข้ามาที่น้องครับ เข้ามาที่น้องก็จะเห็นว่า อ่า มันสามารถบังคับได้ครับ ว่าซ้ายขวาหน้าหลังยังไง แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับ เรากดให้มันแหงนหน้าขึ้น อ่า ตอนนี้ผมจะให้มันแหงนหน้าขึ้นนะครับ อ่า พอน้องแหงนหน้าขึ้นปุ๊บ ช่องที่ใส่ micro เอส ดี ก็จะโผล่ขึ้นมาครับ อยู่ใต้ตรงใต้กล้องของน้องเนี่ยครับ แล้วก็เอา micro ยู เอส อ่า ไม่ใช่ micro ยู เอส บี micro เอส ดี card ครับ ช่องใส่ micro เอส ดี card ใส่เข้าไป อันนี้ผมก็ลองใส่เป็นแบบ สิบหกกิกพอนะครับ หลังจากใส่ไปแล้วปุ๊บ อ่า เราก็กดลงมา สังเกตว่าน้องเราสามารถบังคับน้องหันซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ ดูจาก วงแหวนสีทองของน้องก็ได้นะครับ กดหันซ้าย อ่า อ่า หันมาแล้ว หันสุดได้ก็คือจากด้านหน้ามาด้านหลังได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อ่า ลองหันอีกด้านหนึ่ง อ่า น้องก็จะหันกลับมาได้ ถ้าในนี้ก็จะเห็นภาพนะครับ ภาพว่าน้องเขาเห็นอะไรอยู่ อ่ะ หมุนต่อ หมุนต่อลูก โอเค ก็หันมาจริงๆก็เกือบครบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อ่ะ ทีนี้เราหมุนกลับไปให้ไปอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิม นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่ปรับได้คือปรับ อ่ะ เลยแล้วลูก โอเค ปรับเงยได้ อ่า ที่เมื่อกี้เปิดไว้ใส่ เอส ดี card หรือเปิดปรับก้มได้นะครับ โอเค ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าพอแสงน้อยแล้วจะเห็นภาพเป็นภาพสีนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาเทสกันว่าจะเห็นเป็นภาพสีแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลองปิดไฟดู อ่า พอปิดไฟปุ๊บ อีกดวงนะครับ ก็ถ้า ในโหมดนี้น้องก็จะพอมืดมากๆเนี่ยน้องก็จะปรับเป็นอินฟราเรดนะครับ ก็จะเห็นเป็นขาวดำอยู่ดี นะครับ ถ้าเห็นในกล้องเนี่ยอ่า ก็จะเห็นเป็นขาวดำอยู่ นะครับ แต่เขาเคลมว่าถ้าแสงน้อยๆเนี่ยก็สามารถกลับมาเป็นภาพอ่าสีได้ครับบางส่วน แต่ตอนนี้คือมืดมาก ความคมชัดในแอปพลิเคชัน Mi Home ก็ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นผมซื้อผ่าน Lazada นะครับ Birthday Sale ตอนนั้นมันมีโปรลดราคาอยู่ พอดีมันจะมีคูปองซื้อ สาม เครื่องพร้อมกัน ไอ้ตัวเนี้ยตัว ทู เค เนี่ย ตอนซื้อมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงปกติเนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ว่าอ่ะเราได้ภาพที่ชัดขึ้นที่ความละเอียด ทู เค นะครับ ก็เลยผมลองเปลี่ยนมาซื้อตัวนี้อีกตัวไว้ติดตั้งที่บ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยอาจจะค่าตัวอยู่ประมาณอ่าเจ็ดร้อยกว่าบาทถึง แปดร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าช่วงไหนลดอ่า Birthday Sale หรือมีช่วงเลขอ่า อ่าสองสองสามสามสี่สี่อะไรเงี้ย ช่วงวันที่เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาเนี่ย ราคาค่าตัวก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ปลายๆนะครับสำหรับตัวเก่า แต่ผมว่าจริงๆแล้วก็ใช้ดีทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูภาพกันหลังจากนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ